นี่นะครับเรามาอยู่กับเจ้าสิงห์ไฮเทคนะครับ เพิ่งเดินทางสดๆร้อนๆมาจากเชียงคานนะครับ แต่เมื่อคืนเมื่อคืนก็อากาศหนาวนะครับ จอดนอนที่ อ่ากรมทางหลวงนะครับที่ ที่ภูเรือนะครับ บรรยากาศก็จะหนาวๆนะครับ นี่ก็ รถตู้นะครับ รถตู้คลาสสิกนะครับ เอาไปขับน่าจะเท่ดีนะครับคันนี้ รถเจ้าของงานครับที่ให้ผมมาบรรทุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้านะว่าเราขึ้นอะไรครับไป ตื้อๆนี่นะครับสินค้านะครับที่เราบรรทุกนะครับ จะมีโอย้ายครัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ ต้องการนะครับ ที่จะย้าย ย้ายครัวย้ายบ้านนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้
เฮมีเฮมีมาดูพี่ดิสิ
พนักงานยกแล้วนะครับ หลังจากที่ ไปเที่ยวมานะครับ ไปออนทัวร์ที่ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมโอ้โอ้เหนื่อยไหม เข้ากล้องเลย <laughs> ไม่เข้ากล้องเลยนะครับเดี๋ยวเราขอตัวนะครับ ไป ยกของช่วยเขาก่อนนะครับไป นี่นะครับเรา ขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ ขึ้นกลางผ้าใบนะครับ ก็เดินทาง ต่อที่ชลบุรีครับ ของนี้ไปไม่หมดนะครับ ต้องเอารถมาใส่อีกสัก <coughs> สองคันอีกนะครับปิกอัพนะครับ เดี๋ยวเราไปกางผ้าใบกันก่อนนะครับ ไป สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ บรรยากาศก็ จะหนาวหนาวเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เราก็ได้เดินทางมาถึง จุดหมายปลายทางนะครับ จังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจาก เดินทางมา เหน็ดเหนื่อยนะครับ เราใช้เวลาเดินทางมาจาก บางละมุงนะครับ มาถึง เชียงคานนะครับ แล้วก็ ตีรถจาก เชียงคานนะครับ มาใส่ บรรทุกของที่จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็มา ลงของที่ ชลบุรีนะครับ แล้วก็เราก็จะไป บรรทุกช้างต่อเลยนะครับที่ อ่า ใกล้ๆสวนนงนุชนะครับ ปางช้างใกล้ๆสวนนงนุชนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ เตรียมตัวนะครับ ลง ของนะครับ ของที่เราบรรทุกมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น สินค้าไอจะเป็นเครื่องใช้นะครับ เครื่องใช้ภายในครัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เรา ลงของเสร็จ เราก็ จะไปต่อเลยนะครับ ไป นะครับ ตอนนี้เรา ได้ลงของเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาส่ง น้องอ้นนะครับ เด็กรถนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ บอกว่าอยากกลับบ้านแล้วนะครับ เราก็ จะมี งานไปต่อนะครับ ไป บรรทุกช้างนะครับ อยู่ที่ สัตหีบนะครับ ปางช้างใกล้ๆสวนนงนุชนะครับ อ่า อี พี หน้า จะมาอีกไหม มานะครับ หน้าตาค่อนข้างจะจะเป็นเหนื่อยนะครับ ในการเดินทางนะครับ ในการขึ้นของลงของด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปส่งน้อง ไปบ้านก่อนไป ไปแล้วครับ จะกลับบ้านก่อนนะครับ แล้ว ผมก็ จะไปต่อนะครับ มาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ปางช้าง ไทยๆนะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็น ปางช้างที่ผม โตขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปอยู่ที่ ปางช้างกระทิงลายนะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ ผมอยู่ปางนี้นะครับ จน เรียนจบม สาม นะครับ แล้วก็ได้ ย้าย ไปอยู่ที่ ปางช้างกระทิงลายนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูช้างกันนะครับ ไป ดูช้างนะครับที่ ปางช้างไทยๆนะครับ เรามาดู น้องช้างโอปอ ยังปุ๊ก นี่หนัง นี่นะครับ ครอบครัวน้องอุปอนะครับ เรื่องตัวไหนเรื่องตัวนี้บ่ เนี่ย อ๋อ สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ เราไม่ใช่เจ้าของนะครับ นี่ ตัวนี้ผม เข็นมาแต่จังหวัดกาญนะครับ ช้างของเสียบอยนะครับ เสียบอย <laughs> ชื่อน้องขนุนนะครับ น่าจะ ท้องครับตัวนี้ เสียบอยเขาจะเอาลงไปอยู่สุรินทร์หรือเปล่าเนาะ ถ้าเสียบอยลงไปอยู่สุรินทร์เดี๋ยวเราก็จะได้มา คนตัวนี้นะครับ น่าจะเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เห็นควานเขาบอก น้องขนุน ตอนนั้นไปเข็นอยู่ที่ ไปขนอยู่ที่สี่ปีห้าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ สวนนงนุชครับเพื่อผสมพันธุ์ เอาลูกช้างนะครับ นี่นะครับครอบครัวโอปอลนะครับ น่ะ น่าโชว์อีก อ่ะเราไปดู ช้างที่กำลังจะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ช้างที่เรามาบรรทุกนะครับ ชื่อแม่คำนะครับ ช้างของ พี่โต๊บของเรานะครับ ผู้ชายขายน้ำปั่น เช่าขายน้ำปั่นแล้วบอลูกพี่ โอ้เช่าแล้วนะครับ เมื่อก่อนนะครับขายน้ำปั่นนะครับ แต่เราจะไปดูน้องช้างว่าจะขึ้นรถ ยากหรือเปล่า แต่ช้างตัวนี้นะเพิ่งเดินทางมาจากเชียงใหม่เนาะเป็นปะมาจากเชียงใหม่ ครับเพิ่งเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนที่อยู่นะครับ เรามาดูว่าจะขึ้นรถง่ายหรือเปล่านะครับ ครับ น่าจะ ขึ้นยากนะครับถ้าท่านได้ถอยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปช่วย ช่วยขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ขึ้นน้องช้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเอาเดินทางกัน ไปแล้วแล้วบ่ แล้วก็ไป
เดี๋ยวบัตรเสียบก็ได้
<laughs> นี่ ลงแล้วลงง่ายนะครับ ปั๊บ ขึ้นง่าย ขึ้นยากแต่ลงง่ายนะครับ นี่นะครับบรรยากาศที่สวนช้าง ไทยทัพยานะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับแวะมา เยี่ยมเยียนน้องช้างอยู่ที่นี่ได้นะครับ ตรงนู้นครับจะเป็นบังกี้จัมป์นะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับขึ้นไปข้างบน แล้วก็กระโดดลงมานะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็นที่ช้าง อยู่นะครับ ที่ช้างอยู่ รอนักท่องเที่ยวนะครับ
นะ
มานั่งทัวร์นะครับ ที่นี่เขาจะเป็นแขก ส่วนมากจะเป็นแขกฝรั่งนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ทำเลที่นี่ก็ดีดีดีมากๆนะครับดูครับมีภูเขานะครับล้อมรอบนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กับ ช่องอันสิบล้อซิ่งออนทัวร์นะครับ ได้มาถ่ายถ่ายได้มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ทางของ อันสิบล้อซิ่งนะครับ
ถ่ายป่าไหม
ชื่อ
ฮะ
ไปถ่ายป่าไหม
ชื่อ พังน้ำทิพย์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตองยางก่อนให้อาหันยางไปข้างหน้าต่อเบิ่งให้มันบิดแค่สิบล้อ
นี่นะครับ ผมก็ให้ ให้ น้องนะครับน้องลูกพี่ลูกน้องครับเลี้ยง เลี้ยงแทนนะครับ ส่วนผมก็ไป ขับรถนะครับ ไปออนทัวร์ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ
มันยางให้มันบิดรถ
อ่ะ
เบิ่งมายางข้างในเบิ่งยางใต้ถอยไปข้างในเนี่ยมันจะเข้า
เดี๋ยวเรามาดูมะ
มา
มะกะเหลี่ยง <laughs> นี่นะครับตอนนี้ผม
มา
ผมไปบรรทุก
มา
ไปบรรทุกที่อำเภอ
นี่
อำเภอแม่ตื้นนะครับตอนนี้นะครับ ไปบรรทุกตอนแรกให้ไปบรรทุกที่อ่า ไปบรรทุกเขาไปเข็นอยู่ไสตอนนั้น
ฮะ
ตอนนี้เขาไปเข็นอยู่ไส แม่แม่ตื้นนี่ตัวนี้นะ
ไทย โอ้อ่าแม่ตื้นแม่ตื้น
แม่ตื้นก่อนที่แม่ตื้นอำเภออย่าง
อ่าอมก๋อย
อมก๋อยนะครับเราได้เดินทางไปที่อมก๋อยนะครับ แล้วเขาบอกว่าช้างนี่อยู่ที่ ที่แม่ตื้นนะครับ ออกจากอำเภอ อมก๋อยไปประมาณเก้าสิบโล แต่แต่ระยะทางในเก้าสิบโลนั้นมีแต่ภูเขานะครับ มีแต่ภูเขาที่ ไม่มีรถวิ่งครับผมก็ได้เอา รถ ไอ้คันเก่านะครับไอ้ รถคันเก่าผมชื่อหลงหลงเทอร์โบนะครับได้ขึ้นไปบรรทุกช้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ มีแต่ เขานะครับระยะทางเขา ระยะทางเขาประมาณ
เดินก่อนไหม
ร้อยกว่ากิโลนะครับ ผมขึ้นช้างเสร็จสองทุ่มนะครับแล้วก็ แล้วก็ ขับ
เขาอีก
ขับไป เอา ขับไปที่อำเภอ อำเภอฮอดเนาะไปที่อำเภอฮอดเนาะ
ฮะ
ไปฮอดไปอำเภอฮอดเนาะ
ไหน
ขับไปที่อำเภอฮอดนะครับ
ตัวไหน
ออกจากนี่แหละ
เออ
ออกจากอำเภอแม่ตื้น
ตำบลแม่ตื้นอำเภออมก๋อย
เออตำบล ตำบลแม่ตื้นนะครับ ไปที่อำเภอฮอดนะครับ
เชียงใหม่
ออกจาก อำเภอแม่ตื้นนี่ สองทุ่มนะครับ ไปถึง ไอ อำเภอฮอดนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับ วิ่งได้แต่เกียร์เดียวนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็มีเรื่องเล่ามาให้พี่ๆเพื่อนๆนะได้ได้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ช้าง ของผมเองนะครับ อ่ะเรามาเดินเป็นเพื่อนช้างกัน <laughs> ฮะมายัง มายัง เออ นี่หวานหวานเจี๊ยบ ไป พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับลาไปก่อนนะครับ